ครับผมสาวๆมาถึงกันแล้วครับ
ว่าแต่ระดังจะของเต่า
เอ๊เมนูวันนี้ของเราครับสามเต็นท์สามสาว มีอะไรบ้างเอ่ยว้าวหมูกระทะ มีเบียร์ด้วยมีเบียร์ด้วย
เดี๋ยวสิเป็นคนสั่งที่ขอจับไฟ
อะไรวะเนี่ยมึงฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้วเนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้วเสือ
เอาเดี๋ยวจะเปล่า
ครับผมกำลังก่อไฟนะครับตอนนี้ ว่าไงครับ ขณะนี้กี่องศาครับคุณครู เอ้าคุณครูพนะ
เขาก็มาฝากแล้วเนาะ
โอ้ ย ครับมาเบิ่งสาวๆได้หยังมากินสู่ของบ้าเปียกได้บ่ ของบ้าเปียกปนไม่ยีเตาพุ่นแล้วเบิ่งสาวๆได้หยังมากินพี่น้อง ว้าวเฮ็ดก็มี อันนี้หมอหยังนอนอันนี้หยัง
ผักผัก
ปูอัด อันนี้ผัก อันนี้
น้ำซุป
น้ำซุปครับพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้โห หมูหมักมาเรียบร้อยเลย ขาสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้ว
นี่
ป่วยขาสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้ว
เปิดว่าเป็น
<laughs> ว้าวมีเมนูด้วย หรูหราหมาเห่าครับพี่น้อง อุ้ย ว้าว เจ้ว่าไงครับ <laughs> หรูหราหมาเห่ามากเลยครับวันนี้
ว่าเกี่ยวเกี่ยว
ขาสัตว์ตัดชีวิตอีกแล้วพี่น้องขาสร้าง สองตัว
เอาใจคนที่ยังโสดวิบวับอยู่ในช่วงนี้นะจ๊ะ
เสือตัวหนึ่ง อันนี้เกี่ยวของใคร
อีเกียชอบไป
อ้าว สาวๆอุ้ยชิวนะสัว รู้รามข้าว มาพี่น้องมา มึงด่า มึงด่า ครับผมแผงแรกของวันที่หนึ่งมกรา คม พัน หนึ่งมกราคมสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโอ้ ลมน้อยนึง อากาศเย็นสบายครับพี่น้องอุณหภูมิประมาณ สิบสามองศาครับพี่น้อง พี่น้องครับโอ้ อาทิตย์ยังไม่ขึ้น ดวงจันทร์ยังไม่ลงนะครับ เช้าวันที่หนึ่งครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ เช้าวันใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศ ไปท้องนานะครับ ค่อนข้างที่จะแรงในจังหน่อยครับ